เข้ามาซ่อมดูดฝุ่นครับอย่างนอกดูดฝุ่นนี่เนาะ โอ้โห ดูดฝุ่นรุ่นนี้ พัน10ช่องนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม ตีซีกหัวค่อมนะครับซีกหัวค่อมให้ตรงกับร่องของเหล็กนะครับนับมา1 2 3 4เขานับสินะครับ1 2 3ลงเลยครับ กระหางกันตก4นะครับเท่ากับแล้วลงหัว3 4นะครับผมโอเคครับ ครับ ดูดฝุ่นตัวนี้นะครับความยาว25มิลนะครับ หัวค่อม22ซีกพันเบอร์31พันลวดเบอร์31 25รอบนะครับเด้อ พันเบอร์31ครับ พันตั้งหัวค่อมทั้งขวามือพันไปขวามือพันตามเข็มนาฬิกาเด้อครับเด้อช่องที่1พันแบบนี้เด้อครับเด้อ ครับเราก็เริ่มพันนะครับเนาะตีร่องของหัวค่อมให้ตรงกับร่องเหล็กนะครับนับมา1อันที่2ลงเลยครับหัว1 2ลงเลยครับ พันนะครับพัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พัน10ร่องนะครับเนาะ24รอบนะครับเนาะ24รอบพันแบบนี้แหละครับพันตามเข็มนาฬิกาด้วยครับเด้อพันแบงนะครับพันแบงเอาพันข้างแรกนะครับข้างแรกได้3สั้นนะครับข้างแรกได้3สั้น1 2 3เขากลับมาพันข้างที่2ก็ได้1 1 2 3คือกัน3สั้นด้วยนะครับเขาก็กลับมาพันข้างแรกที่เขาพันได้3สั้นตอนแรกนะครับ3ช่องตอนแรกข้างแรกกันนะต่อเลยนะครับเนาะ เขาพันอีก3ช่องเขาก็กลับมาพันข้างที่2ที่เขาพันได้3สั้น อีก3สั้นคือกันนะครับ ครับพันกันไปซับกันมากครับข้างนี้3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 มันก็เซ็ตจดกันก็เซ็ตนะครับนี่อาบน้ำยาท่าน้ำยาครบแล้วครับ พันต่อเลยครับผม พันต่อเลยครับผมพันสั้นเดียวนะครับเนาะ พันสั้นเดียวครับผมเพราะว่าดูดฝุ่นพันสั้นเดียวด้วยครับเด้อ ไปนะครับเนาะเฮาก็ได้มาใส่กระดาษนะครับอบน้ำยาครับผม ใส่กระดาษแล้วก็อบน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็มาประกอบนะครับเนาะโหต้องพันมัดข้าวต้มน้ำบัดใดฮะ ครับเฮาก็พับกระดาษเรียบร้อยนะครับ เฮาก็สิไปยำหัวความอบบัดนี้ก็พันมัดข้าวต้มมันนะครับเนาะเอามาพันเอายำนี้อบก่อนแล้วก็มาไปพันมัดข้าวต้มกันเนาะครับเนาะให้มันแล้วเร็วๆครับผม หลังจากเฮาพันทุนไปอบไว้นะครับเราก็มาพันมัดข้าวต้มมันเนาะครับเนาะ เฮาพันตอนแรกเฮาบ่ทันได้หูรอบมันเฮากับมันนับรอบเก่านะครับ สายเก่าไว้ก็ได้ ครับเฮาก็มาพันมัดข้าวต้มครับ ครับเฮาก็มาบอกวิธีคือเก่านั่นนะครับเนาะนี่ด้านหัวมันนะครับหัวมันนะครับหัวลวดนะครับเนี่ย โอเคครับใส่ด้านหัวก่อนเด้อครับเด้อ ทั้งสองก้อนใส่คือกันเฮ็ดจังไดก็บ่ผิดแต่เฮาใส่ด้านหัวคือกันล่ะครับเดี๋ยวผมห่อกระดาษก่อนครับสองสั้นเด้อครับเด้อ เฮาใส่กระดาษด้านหัวแล้วก็มาใส่ด้านหางนะครับเนาะ ใส่คือกันล่ะครับ ทั้งสองก้อนเด้อครับเด้อ มันก็สิเข้ากันยังค่อยสิบ่ลงกันนะครับมันสิบ่ลงกัน สองรอบสองรอบครับสองรอบ ครับนี่คือหัวมันนะครับหัวมันเฮาเอาลงข้างล่างคือเก่าล่ะครับ เฮาก็กดไปข้างนี้แหละครับกดเลยครับ กดข้างนี้นะครับเด้อ ที่สองก็มาคือกันนะครับ อันนี้หัวนะครับหัวลงไปข้างล่างคือเก่านะครับ กดไปด้านเดียวกันนะครับ เฮาใส่จังไดก็บ่ผิดนะครับเฮากดล่ะครับนี่คือฟินคอยมันนะครับเนาะ ครับเอาก็ใส่เข้าไป ครับอันนี้เข้าทานนะครับไฟมาผีนะครับเด้อครับทางนี้กับไฟมาผีครับเข้าทานทางละอันนะครับนี่ ครับโอเคครับ ฟีนเฮาก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับเฮาก็พ่นสีจักหน่อยนะครับ เพื่อกันสนิมจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันดูดเป็นดูดฝุ่นนะครับผม โอเคครับผม ประกอบครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ที่เฮาสายออกมาเข้าช่องถ่านเนี่ยครับไฟมาใส่ช่องถ่านทางนี้คือหินเจียนะครับเฮ็ดคือหินเจีย4นิ้วนะครับวันนี้เฮาสิลองไฟเบิ่งครับ ครับหลังจากเฮาประกอบแล้วแล้วเนาะเฮาก็สิลองก่อนนะครับก่อนที่ประกอบเข้าเครื่องเนาะครับเนาะ ลองแบบนี้แหละครับ สายไฟใส่นี่บ่ให้โดนกันนะครับเด้อ ถ้าเฮาเข้าไปแล้วถ้ามาเกิดมีปัญหาหยังเฮาสิเอาออกมายากครับเฮ็ดจังซี่ก่อนครับผม นะครับเนาะ ลองเสียบปลั๊กเบิ่งเนาะครับเนาะ อย่าให้ไฟโดนกันนะครับเนาะ มันสิไฟสิแลบบ่ เอาพันทุน ครับ ไฟกับบ่แลบนะครับ ใส่ได้แท้แน่นอนครับผม ครับผู้ใดอยากพันอยากฝึกกะจังซี่เด้อครับเด้อดูดฝุ่นรุ่นนี้นะครับเนาะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะประกอบเรียบร้อยนะครับ สิลองไฟเบิ่งว่ามันหมุนดีบ่นะครับเสียบปลั๊กไฟ โอเคครับ หมุนแล้วนะครับเนาะโอเคครับใส่ได้แท้แน่นอนครับผม